Sangka.
สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นที่สิ้นสุดไปแล้วนะครับกับกิจกรรมการโหวตขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ผลประกาศออกมาแล้วนะครับตำแหน่งขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ เป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับรางวัลนี้รายละเอียดของการประกาศมีดังนี้ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชนะไปด้วยคะแนน สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า โหวตยินดีกับตำแหน่งขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้งขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆศิลปินที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยพลังโหวตจากแฟนคลับศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดมาเต็มมากแฮชแท็กโหวตศิลปินขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กชวนโหวตศิลปินขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ส่วนศิลปินท่านอื่นๆไม่มีอะไรต้องเสียใจแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเพราะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทำเต็มที่แล้วนะครับโอกาสไม่ได้มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ